มึงโคตรล่อคนเก่งเลยนะ
เฮ้ยมี ranger ทั้งสองคนเลยเหรอแม่งสุดยอดมาก
แต่นี่มัน relay นะครับ
กูเปิดก่อนเลยเว้ย
skill เรา
เปิดอีกแล้วเหรอ
ต้องพูดเองนะ
แต่มาไม่มีคน
พูดเอง
เออเออใช่แล้ว
เข้าอ่ะ
เราต้องทำให้มันประมาทเว้ย
อ๋อ
เราต้องทำให้มัน เออ
แล้วใครปิดท้ายอ่ะไอโก้แล้วกัน
โอ้
เฮ้ยกูขอกลางๆได้ปะ
ก็ว่าเนน่าจะคนแรก
ไม่ไม่ไม่กูขอก่อน
ไอเนมันกดปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็คนที่เก่งอ่ะคนที่เก่งเอาคนที่สองเลยคนที่เก่งเอาคนที่สอง
ไอ
คนที่
อันนี้
เนเก่ง
เก่งที่สุด
เขาสอง แล้วใครสามอ่ะ
คนที่สามหมอใครก็ได้แล้วคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคนที่
อันนี้สอง
กูแล้วกันกูแล้วกันเดี๋ยวมันจะ
เก่งด้วย
คนที่สามอะกูคนที่สามอะกู
ธนู คนที่สามต้องกู
ไอ้สัส
แต่ว่าอย่าให้ธนูสองคนติดกันเดี๋ยวมันจะแบบคุ้น skill
เข้าใจปะ
งั้นธนู2กับ4ไปดิเออแล้วมึงก็คนสุดท้ายไปไงสอง
อ้าวแล้วกูจะได้เล่นไหมล่ะ
มึงอะหก
คือถ้าคนที่สองเก่งมากอ่ะมันก็ยื้อเวลามาได้ถึงสามกับสี่ก็ได้ไง
แล้วคือกูมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ
อะไร
อะไรอะ
เมื่อไหร่คนจะเข้า
เยี่ยมเลย
มันมีกดชวนกดเชิญอย่างนี้ไหม
อีกอย่างมันเป็น relay คนมันไม่ค่อยอยากเล่นหรือเปล่า
ไอ้เลมันจะตายเหี้ยนี่ไง
อะ
กูย้าย
มาแล้ว
อุ้ย assassin ยา assassin กูขอ
โอเคโอเค แล้วมึงจะรู้ว่ามัน
อยากเจอกับแม่งว่ะ
เอ้ยมาได้แล้ว
เบอร์สาม
ไอเนจะกูไม่เข้าใจเนจะย้ายไปย้ายมาทำไมวะ
ไอโก้ด้วยไอ้เหี้ย
คือไปคนเดียวพอว่าเว้ยคือไปคนเดียวมันจะแบบ
ไปรีบไปที่รอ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 
อะ
อุ้ย แอซิดมีดแลบวก9นะเว้ยคนเมื่อกี้
หาย
หรอ
อืมแล35บวก9ใกล้
เอ้ยทุกคนพิมพ์คำว่าล้อล้อ
พอ
ล้อล้อ
ถ้าพิมพ์คำว่ารอมันก็เป็นหาว่าแม่งไงนี่ดิ
แป๊บเดียว
รอกับดักชัดๆอะไอ้เหี้ยดูแม่งดิ น่ากลัวว่ะ
รอรอรอพ่อเขียนอย่างนี้เหรอ
มึงเข้าใจไหม เออ
รอพ่อมึงอย่างนี้
เป็นเป็น
รอ
เป็นฆาตกรอะแต่ทำหน้าแบบรอรอรอ กูว่าแม่งออกเชื่อป่ะถ้าพิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อย
ออกเชื่อกูเชื่อแม่งออก
ไอ้ว่าดู เฮ้ยมาแล้ว
ๆเฮ้ย
เอส
คนเดิม <gasps> มีดบวกเก้า
ล้อ ล้อล้อ อู้มีบวกเก้า รอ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 
มีอะไรนักหนาวไอ้น่ะ ที่ไม่รอเพราะมึงเนี่ยติดรอเลย
เหรอ ว่ามันเริ่มเอะใจเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมัน ทำไม
เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด
ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งรู้เลยว่าใครจะเป็นคู่แรกอะ
เหี้ย
หัวหน้ากูกดได้กูกดไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไม มันยังไม่มากันอีกวะ
เฮ้ยมันพร้อมแล้วเว้ย
เฮ้ยมันก็ลุมดีไม่เอามันถือว่าการลุมไม่เอาไม่เอา
ไปเลยวะ
หรอ
รอ
ติดรอ
มึงโคตรล่อคนเก่งเลยนะ
เฮ้ยมี ranger ทั้งสองคนเลยเหรอแม่งสุดยอดมาก
แต่นี่มัน relay นะครับ
กูเปิดก่อนเลยเว้ย
skill เรา
เปิดอีกแล้วเหรอ
ตั้งพูดเองนะ
แต่มาไม่มีคน
พูดเอง
เออเออใช่แล้ว
เข้าอ่ะ
เราต้องทำให้มันประมาทเว้ย
อ๋อ
เราต้องทำให้มัน เออ
แล้วใครปิดท้ายอ่ะไอ้โก้แล้วกัน
โอ้
เฮ้ยกูของกลางๆได้ปะ
ก็ว่าเนน่าจะคนแรก
ไม่ไม่ไม่กูขอก่อน
ไอเนมันกดปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็คนที่เก่งอ่ะคนที่เก่งเอาคนที่สองเลยคนที่เก่งเอาคนที่สอง
ไอ
คนที่
เป็นใน
เนเก่ง
เก่งที่สุด
ขอสอง แล้วใครสามอ่ะ
คนที่สามหมอใครก็ได้แล้วคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคน
เป็นไงสอง
กูแล้วกันกูแล้วกันเดี๋ยวมันจะธนู
ที่เก่งด้วย
คนที่สามอะกูคนที่สามอะกู
คนที่สามต้องกู
ไอ้สัส
แต่ว่าอย่าให้ธนูสองคนติดกันเดี๋ยวมันจะแบบคุ้น skill
เข้าใจป่ะ
งั้นธนูสองกับสี่ไปดิเออแล้วมึงก็คนสุดท้ายไปไงต่อ
อ้าวแล้วกูจะได้เล่นไหมล่ะ
มึงอะโหด
คือถ้าคนที่สองเก่งมากอ่ะมันก็ยื้อเวลามาได้ถึงสามกับสี่ก็ได้ไง
แล้วคือกูมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ
อะไร
อะไรอะ
เมื่อไหร่คนจะเข้า
เยี่ยมเลย
มันมีกดชวนกดเชิญอย่างนี้ไหม
อีกอย่างมันเป็น relay คนมันไม่ค่อยอยากเล่นหรือเปล่า
ไอ้เลมันจะตายเหี้ยนี่ไง
อะ
กูย้าย
มันมาแล้ว
อุ้ย assassin ยา assassin กูขอ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันจะรู้ว่ามัน
อยากเจอกับแม่งว่ะ
เอ้ยมาได้แล้ว
ด้วยสาม
ไอเนจะกูไม่เข้าใจเนจะย้ายไปย้ายมาทำไมวะ
ไอโก้ด้วยไอ้เหี้ย
คือไปคนเดียวพอว่าเว้ยคือไปคนเดียวมันจะแบบ
ไปที่มีที่รอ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 
อะ
อุ้ย แอซิดมีดแลบวกเก้านะเว้ยคนเมื่อกี้
หาย
หรอ
อืมแล35บวกเก้า ใกล้
เอ้ยทุกคนผิดคำว่าล้อล้อ
พอ
ล้อล้อ
ถ้าพิมพ์คำว่ารอมันก็เป็นหาว่าแม่งไอ้นี่ดิ
แป๊บเดียว
รอกับดักชัดๆอะไอ้เหี้ย ดูแม่งดิ น่ากลัวว่ะ
รอรอรอพ่ออย่างนี้อ่ะ
มึงเข้าใจไหมเออ
รอพ่อมึงเขียนงี้
เป็น เป็น เป็นฆาตกรอะแต่ทำหน้าแบบรอรอรอ
รอ
กูว่าแม่งออกเชื่อป่ะถ้าพิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อย
ออกเชื่อกูเชื่อแม่งออก
ไอวันดู เฮ้ยมาแล้ว
ๆเฮ้ย
เอส
คนเดิม <gasps> มีดบอกเก่า
ล้อ ล้อล้อ อู้มีบวกเก้า รอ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 
มีอะไรหนาวไอ้น่ะ กูจะไม่รอเพราะมึงเนี่ยติดรอเลย
เหรอ ว่ามันเริ่มเอะใจเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมัน ทำไม เฮ้ยอย่าเพิ่งกด
ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งรู้เลยว่าใครจะเป็นคู่แรกอะ
เหี้ย
หัวหน้ากูกดได้กูกดไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไม มันยังไม่มากันอีกวะ
เฮ้ยมันพร้อมแล้วเว้ย
เฮ้ยมันก็ลุมดีไม่เอามันถือว่าการลุมไม่เอาไม่เอา
ไปเลยวะ
รอ
ติดรอ
มึงโคตรล่อคนเก่งเลยนะ
เฮ้ยมี ranger ทั้งสองคนเลยเหรอแม่งสุดยอดมาก
แต่นี่มัน relay นะครับ
กูเปิดก่อนเลยเว้ย
กิวเรา
เปิดอีกแล้วเหรอ
ตั้งพูดเองนะ
แต่มาไม่มีคน
พูดเอง
เออเออใช่แล้ว
เข้าอ่ะ
เราต้องทำให้มันประมาทเว้ย
อ๋อ
เราต้องทำให้มัน เออ
แล้วใครปิดท้ายอ่ะไอโก้แล้วกัน
โอ้
เฮ้ยกูขอกลางๆได้ปะ
ก็ว่าเนน่าจะคนแรก
ไม่ไม่กูขอก่อน
ไอเนมันกดปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็คนที่เก่งอ่ะคนที่เก่งเอาคนที่สองเลยคนที่เก่งเอาคนที่สอง
ไอ
คนที่
ไอ้นี่
เนเก่ง
เก่งที่สุด
ขอสอง แล้วใครสามอ่ะ
คนที่สามหมอใครก็ได้แล้วคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคน
ไอ้นี่สอง
กูแล้วกันกูแล้วกันเดี๋ยวมันจะธนู
ที่เก่งด้วย
คนที่สามอะกูคนที่สามอะกู
คนที่สามมั้งกู
ไอ้สัส
แต่ว่าอย่าให้ธนูสองคนติดกันเดี๋ยวมันจะแบบคุ้น skill
เข้าใจป่ะ
งั้นธนูสองกับสี่ไปดิเออแล้วมึงก็คนสุดท้ายไปไงสอง
อ้าวแล้วกูจะได้เล่นไหมล่ะ
มึงอะโหด
คือถ้าคนที่สองเก่งมากอ่ะมันก็ยื้อเวลามาได้ถึงสามกับสี่ก็ได้ไง
แล้วคือกูมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ
อะไร
อะไรอะ
เมื่อไหร่คนจะเข้า
เยี่ยมเลย
มันมีกดชวนกดเชิญอย่างนี้ไหม
อีกอย่างมันเป็น relay คนมันไม่ค่อยอยากเล่นหรือเปล่า
ไอ้เลมันจะตายเหี้ยนี่ไง
อะ
กูย้าย
มาแล้ว
อุ้ย assassin ยา assassin กูขอ
โอเคโอเค เฮ้ยมันจะรู้ว่ามัน
อยากเจอกับแม่งว่ะ
เอ้ยมาได้แล้ว
เบอร์สาม
ไอเนจะกูไม่เข้าใจเนจะย้ายไปย้ายมาทำไมวะ
ไอโก้ด้วยไอ้เหี้ย
คือไปคนเดียวพอว่าเว้ยคือไปคนเดียวมันจะแบบ
ไปที่รอ
อะ
อุ้ย แอซิดมีดแลบวกเก้านะเว้ยคนเมื่อกี้
ชิบหาย
หรอ
อืมแล35บวกเก้า ใกล้
เอ้ยทุกคนพิมพ์คำว่าล้อล้อ
พอ
ล้อล้อ
ถ้าพิมพ์คำว่ารอมันก็เป็นหาว่าแม่งไงนี่ดิ
แป๊บเดียว
รอกับดักชัดๆอะไอ้เหี้ย ดูแม่ง น่ากลัวว่ะ
รอรอ
มึงเข้าใจไหม
พ่อเขียนอย่างนี้เหรอ
หลอพ่อมึงเขียนงี้
เป็นฆาตกรอะแต่ทำหน้าแบบรอรอรอ
รอ
กูว่าแม่งออกเชื่อป่ะถ้าพิมพ์อย่างนี้ไปเรื่อย
ออกเชื่อกูเชื่อแม่งออก
ไอวันดู เฮ้ยมาแล้ว
ๆเฮ้ย
เอส
คนเดิม <gasps> มีดบวกเก้า
ล้อ ล้อล้อ อู้บีบวกเก้า รอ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 
มีอะไรหนาไว้น่ะ กูจะไม่รอเพราะมึงเนี่ยติดรอเลย
เหรอ ว่ามันเริ่มเอะใจเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมัน ทำไม เฮ้ยอย่าเพิ่งกด
ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งรู้เลยว่าใครจะเป็นคู่แรก
เหี้ย
หัวหน้ากูกดได้กูกดไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไม มันยังไม่มากันอีกวะ
เฮ้ยมันพร้อมแล้วเว้ย
เฮ้ยมันก็ลุมดีไม่เอามันถือว่าการลุมไม่เอาไม่เอา
ไปเลยวะ
รอ
ผิดหรอไอ้เหี้ย ยังไม่เลิกใช่ไหม เชียมึงก็ยังไม่เลิกนะ
แรนดอมทีมห้อง
ไหนไหนเชียร์เกมรอนทีวะ
เนียนนะเอง
เฮ้ย เนี่ยนะ เฮ้ยมันมีซ่อมของอยู่ตรงนี้นี่หว่าเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยตรงร้านค้า
ใครของ
เอ๊ะ
ออกไปแล้ว
เอา
ว่าไปเล่นทีมแมทเหมือนเดิมดีกว่ามั้ง
เออรีเลย์ไม่มีคนเอ้ยมาแล้วโหดูยศทหารระดับหนึ่ง
นี่ ทหาร เกียร์บวกเก้า
อู้
เชียว
โจมตี158ถึง250
โอ้ เดี๋ยวกูเปิดเอง
โอ้แพ้กันไปเลย
เดี๋ยวกูเปิดเคียวเองไอ้สัส
ชาแพ้ ชาแพ้
เฮ้ยมาแล้ว
เชียวสิ
อีห่านี่
เคียว
เหี้ยน่าสิอีกหนึ่ง โอ้กดกดกดก็กดมา
กดเบย
กดเบอร์กดเบอร์
กดเบยกดเบย
เขียวเขียว
เกียวอื้อเลย
เคียว กู
ชิด
เขียวคือเลย
เอ้ยกูขออยากเจอเคียวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมึงเปิดเลยนะมึงเปิดมึงเปิด
ไอ้สองไป
กูเปิดก่อนกูเปิดก่อนกูเปิดก่อน
เฮ้ยขอเปิดเลย
ไอ้
เปิด
กูคนสองแล้วกันนะ
เนคน ไอ้เนคนสองไม่ใช่เหรอ
ในสองไอสองสามกูสี่แล้วปิดท้ายด้วยแรนเจอร์มิกะเอง
ครับ
คิดว่าแอดมันจะออกมาตอนไหนอะ
กูว่าคนแรกเว้ย เฮ้ยไม่กูว่าเคียวที่เป็นทหารระดับสองเรามาคนแรกแน่นอนเว้ยเชื่อกูว่า
ว่าคนที่สามเว้ย ไม่เกี่ยวกูว่าทหารระดับสองมันออกหลังๆเว้ยเชื่อเว้ย
กูว่าคนแรกเว้ยพวกคนเก่งๆชอบมาคนแรกแล้วก็เก็บทีเดียวหมดเลยเว้ย
แล้วคนหลังเว้ย มันก็ต้องคนหลังนอนเว้ยเออ
กูว่าคนแรกอ่ะ โอเคตามนั้นไอ้ต้องกดก่อน
โอ้ยอะไรกันวะ
พวกมึงจะออกพวกมึงจะทะเลาะแบบว่าออกไปเถอะตายสุดท้ายก็ตายกันหมดอะ
ต้องกด ไอเนกด กู
เอก็
ไอโก้
กู
เออ
นั่นแหละเออ เหี้ย มีกูว่าบู
อู้กูบอกแล้วมันออกก่อน
นี่
อีห่านี่
ไอ้ที่หลังสุดเลย
เอสเซน ยศกู ว้าย
ดู
เป็นกูกูบอกแล้วเป็นกูกูบอกแล้วโอ้ย
อู้
อย่าทำอะไรกูเลยไม่
เอกมิด
สเต็ปเหมือนกูเลย
กู
คตลอมล่อแล้วอนาคตลอมล่อ
ตายไป ดูยังไงก็ตายอาร์มูนอาร์มูนอาร์มูนใส่อาร์มูนใส่
ว่า
อาร์ใส่นั่นแหละเอ้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโดนทีมครับกู
ยตาย
เอ้ย
นี่
เอ้ย combo
ตี
ไปไหนเอ้ยยิงหนึ่งนัดดึงดึงดึง
ดึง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 มาตีมึงก็ดีเลย
ไม่เคยวางระเบิดตรงนั้นวะเดี๋ยววางเฮ้ยดูด
ดูปาโรด้าดูปาโรด้า
เหี้ยโดนดูด
ปาโรด้าต้อง
ปัดโรด้ากูใช้ไปแล้วเมื่อกี้
ใช้ไม่ทัน
เฮ้ยต่อฝาลง
ไอ้เช่ไอ้เช่เหมือนกินแล้ว
เฮ้ยโดนทีมขังกูเฮ้ยทำคุณคลิกเฮ้ยใช้หมดทุกอย่างที่คลิกแล้ว
เลือดมันลดไปกี่เปอร์วะเนี่ย
รู้เป็นปาก
โอ้ย
โดนทีมขัง
เจ๋ง
เฮ้ยคอโบคอโบ
เฮ้ยเอาแล้ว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 
โอ้ยโหดโหดโหด
โอ้
ไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยแต่อาวุธมันแรงนี่ว่ะอาวุธเวล 35บวก9เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงดูไอ้เขียว
อ้าวเอาล่ะเขียวสวยมากเลย
เน
เขียวมันใส่
เนสูๆ
ออก้มา
เนี่ยทำได้นะ
กูทำได้ถึงขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะ
เรื่องมันกลับมาเต็มเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เขียว เขียวมันอะสายฟ้ามัน spark ออกมาหายเหี้ย
เฮ้ยเนบัฟก่อนเลยครับ
โอ้โหเนี่ยแม่งทำตายแบบเนตายยังไงก็ตาย
เยส เฮ้ยสเต็ปโคตร โอ
เฮ้ย้จะเป็นนี้เลย
ยโคตร
เย็ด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 
เย็ดเย็ด
เอายืนนิ่งทำไมอ่ะ
มันยืน เอาเลยอุ้ย
อ่ะมันแหลกนี่หว่า เอาไม่แหลกนี่หว่า
อุ้ยใน800แรงที่
เฮ้ย
โอ้
หายเลย
เอา
แรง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 
อุ้ย
ทิ้ง
แรง
อยู่โหดโหด
ระยะเนทิ้งระยะ
เน่เน่ตายเน่เน่โดนเข้าแล้วเน่
เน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 
เน่เน่โดน
ของขึ้น
เน่โดนสับไข่ เอาเลย
ของกูเพิ่ง 27 นะเว้ยกูจะสู้มันยังไง
ทิ้งระยะทิ้ง มันจะเป็นเม่นแล้วเธออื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 อ
เนสู้มันหน่อยดิ
แก
แบบกระโดดกระโดดเออ
โอ้อย่าไป
ทิ้งระยะ
เอาแล้วเอาแล้วทิ้งระยะแล้วแล้วเอาไงเอาไงเออ
นี่ เน เนสู้ประชิดไม่เป็นเลยเหรอ เฮ้ยยิงเราชาวเวอร์รอบตัวแล้วยิงเราชาวเวอร์รอบตัว
ดีนะ นี่แหละนั่นแหละอือ
ตาย
เป็น
เฮ้ยยัง
ตายอ่ะ
ลุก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  โอกาสยังมีครั้งนึง
ยังมีหวังเว้ย
เฮ้ยลุก
เออ
เลือดหมดตาย
ลุก
นอน
ลุก
เยอะเยอะเออ
เออ
เออ เนี่
เออ
กูต้องไปใครวะเนี่ย
ย
อีหานี่
คนเดียวเก็บหมด
เนเก็บหรือใครเก็บวะ
อีห่านี่
เฮ้ยคนเราเก็บ5แล้วมั้ง มึงดูถูกกูเหรอ
จะอยากเกินไปแล้วนะแอสซัสซินนี่
มึงดูถูกกูเกินไปแล้วนะ อู้กูปรับมั่งดิ อู้ใจเย็น
โอ้มันพุ่งมาพุ่งเลยโอ้ยตอนมันพุ่งเสร็จมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะชะงักไปสักระยะนึงเว้ยมึงพุ่งต่อแม่งเลยเว้ยแต่สุดยอดมาก
ไป
โอ้เออ
คืออ้าวทำไมมึงก่อน ทำไมมึงโดนก่อนวะน่ะไม่ยอมอ่ะ อุ้ยเป็นไงล่ะช่ำสัตว์เพื่อนกูช่ำ
เฮ้ยลุกดิโอ้ยกูเคาน์เตอร์ไปแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เอาล้มทำไม
เย็นเย็นเย็นเออล้ม แม่งล้มไอ้เหี้ย
มันตีสอทีละ400ไอสอตีมันทีละ200
ทีละร้อย
ทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วจริง
โอ้
skill เดียวกันนะ
39อ่ะ39ต่อ33อ่ะเอาอะไรมาก
โอ้ยโอ้ยเออ
โดนเตะ เฮ้ยออกไปกลัวเนี่ยโด
มึงปรับถึงแค่39ใช่ไหมต่อ
ไอ้เชี่ยท่านั้นโคตรแรงเลย
ไม่ขึ้น
700อุ้ยไส้แตก
ปบมือปบมือ อ้าวค้างอ้าวค้าง
โก้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้โก้กูเชื่อในตัวมึง
ไม่โดน
โหถ้าของ
กูไม่โดดน้ำ
เท่ากันกูไม่แพ้มันหรอก
กูเชื่อในตัวกูกูเชื่อในตัวเองแล้วกันนะ
เออกูรู้
ไอสองมึงปรับนั่นบอกว่า30 ถึง 39อ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เอ้ยมันบอกว่าแพ้
ไม่มันไม่แพ้หรอกมันชนะด้วย
ไปโดดน้ำเลยถ้าจะแพ้อะอยากแพ้ก็
แพ้ อ้าวทำไมไม่สู้กระบองอือมันไม่สู้
เอ้า
โดดน้ำแม่งเสียเกียรติเว้ย
กระบอง
ไม่มีศักดิ์ศรีสัตว์
เคยมีศักดิ์ศรีในเกมสนิมเขรอะด้วยเหรอวะ
ตกน้ำไปครับ
อู้หู
เฮ้ยไอ้โก้โอ้โห
อู้
อุ้ย
อู้
แรงแรงมากฟิวฟิว
เยอะกูได้ระดับ S แล้วอ่ะได้ระดับ S ในดันอ่ะ
เพราะมันได้แล้วระดับเอส
กูได้รีเจนอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
ของเขาแรง
ไอ้โก้แม่งวับอีก
เฮ้ยไอ้ลบลบลบเฮ้ยเคาน์เตอร์
เอ้ยแต่ไม่เก็ต
หายละแล้วมันเหลือตัวอยู่คนเดียวแล้วเหลือตัว
ไอตอนที่กูตัวตัวกับมันอ่ะใครใครโดนโจมตีมากกว่ากันแบบบ่อยอะแบบไม่เน้น damage อ่ะกูกับมันอ่ะ
นี่ มัน คือถ้าเกิดตีบ่อยก็คือมันจะโดนมึงตีบ่อยมากกว่า
สู้มันให้ได้กล้องอีหาเนี่ย
โดดน้ำ
เฮ้ย
กล้องหาแม่มึงอะ
มาแรก มึงยิงอะไร เฮ้ยมันมา
อู้
super armor นะเว้ยเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้ามาแล้ว
แล้วอู้
อู้
มัน
เอาเอา โอ้โหมันเปิดก่อนเลยอ่ะไอ้ยกูก็เปิดแล้วเอ้ยมันแหลกปะวะ
ตู้
เฮ้ยเอาเลยเอโร่ซัมเมอร์บนหัวอื
มันไม่มี
อ
นี่
ไอ้เหี้ยยังไม่ไป35นี่หว่า
เฮ้ยเหี้ยไม่ลำบากแท้เหรอ
กูว่าได้ทีมใหม่เหมือนเดิมเหอะ
เฮ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ โห โอ้โห
เฮ้ยไม่โดด
โอ้โห
โอ้โห
กล้องไอ้กล้องไอ้เออไอ้กล้องเลยต้องรู้เออโดนแล้ว
เฮ้ย โอ้ ไป เคาน์เตอร์ได้
อือทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรวะกูไม่เห็นอ่ะ มัน
เฮ้ยดู status ดิเฮ้ยไอต้องคิดว่านั่นคือกูเว้ย
ยืนมองหน้าวะ
อู้
อืออือ อือ
แต่ที่ไหม
มันทำอะไรของมันวะกูไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยต้อง
เฮ้ย
กล้องถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันคือกูจริงๆอ่ะมึงตายไปยังวะ
เยอะจังวะ อย่างตาย
อุ้ย
ต่อฟ้าลง
อู้ อู้1,300แรงที่ไหมเลยเลือดอู้เป็นรูของเป็นรู
อือ
เออ
จบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว
เฮ้ยอย่า
เออไม่ตก
หมดกัน
เดี๋ยวอดเล่นอดเล่น
เงี้ยว
กาวดักเดี๋ยว
อดเล่น
ยิงนัก เหี้ยอะไรฮะ